สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆลุงป้าอานะครับ เพื่อนสมาชิกทางเพจและ Facebook นะครับ อ่ะเรามาชมกันต่อนะครับ กับแนวทางนะครับ สูตรคำนวณนะครับ ช่องหวยฟรีทางช่อง YouTube ลูกไซล่า Channel ทางเพจนะครับ ลูกไซล่าแล้วก็ทางช่องทาง Facebook มานะจันสว่างนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ อ่ะถ้าใครกดติดตามก็ติดตามตรงคลิปได้เลยนะครับผมนะ อ่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์กดไลค์นะครับผมนะ อ่ะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ กับ งวดต่อมาเลยนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก นะครับ อันนี้ผมทำต่อมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ หนึ่งสี่ นะครับ หนึ่งสี่ มันก็ออกนะครับงวดที่แล้ว หนึ่งสี่ มันก็ออกข้างล่างนะครับ แล้วผมก็มาทำต่อนะครับ ในไลฟ์สดที่ผมเอาไว้ให้ดูนะครับ แต่ผมคลิปเนี้ยผมไม่ได้ลงคลิปเรียวหรือเปล่า คลิปเรียวผมไม่ได้ลง แต่ผมไลฟ์สดวันนั้นผมเอาเอาให้ดูอยู่นะครับ เลขสองตัวมาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ นะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตัวนี้นะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ นะ แล้วทีนี้มันมันหมดกระดาษแล้ว อันนี้มันมันเป็นเล่มเก่าผมฉีกมาไว้นะครับนะ ฉีกมาไว้นะครับ ฉีกมาไว้ เพราะว่าแต่ละเล่มแต่ละเล่มมันเล่มเก่าก็คือมันหมดหน้า ผมก็เอามาใส่เล่มใหม่ไว้นะครับ ผมก็มาลอกใส่เล่มใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ เล่มใหม่ผมทำไว้ให้ดูแล้วนะครับ ผมทำก็คือย่อส่วนนะครับ เอาเล่มใหม่มาใส่นะครับ อ่าดูให้จบนะครับ ดูโฆษณาผมด้วยนะครับ แล้วจะรู้นะครับ ว่าคลิปแต่ละคลิปนะมีประโยชน์นะครับ สามารถทำได้เองนะครับ สามารถลอกได้เองนะครับ ถ้าใครดูแบบเพลินๆก็ ล็อกไม่ได้นะครับทำเองไม่ได้นะครับ คลิปที่ผมทำมาแต่ละคลิปเนี่ยสามารถเอาไปคำนวณเองได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องรอผมนะครับ แต่ละงวดแต่ละงวดนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือลอกใส่เล่มใหม่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเล่มใหม่นะครับ เป็นแนวทางจับคู่สองตัวบนนะครับสองตัวบนล่างนะครับ ผมสูตรหวยฟรีที่ผมทำมางวดที่แล้วนะครับนี่นะ เนี่ยในเล่ม เล่มอันนี้กระดาษเก่านะครับ นี่ผมลอกมาใส่เล่มใหม่ทุกครั้งนะครับอ่าผมจะต่อเนื่องงวดเลยนะครับ ก็คือเก้าเก้าศูนย์นะครับ ออกหนึ่งสี่นะครับ ออกหนึ่งเก้านะครับสองตัวจับคู่นะครับเนี่ยที่ผมจับคู่ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ นะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวงวดนี้เรามาทำกันเลยนะครับผมนะ เรามาทำเรามาบวกกันให้ดูสดๆเลยนะครับ โดยผมจะตั้งไว้แล้วนะครับปากกาแดง นะบวกตามนี้นะครับ เรามาทำเลยนะครับผมนะ มาเรามาบวกกันเลยนะครับ เมื่อกี้นี้ จุดหน่อยนึงเข้าห้องน้ำนะครับผมนะโทษทีนะครับ ฮะ สองบวกหนึ่งนะครับอ่ะสองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับสามบวกห้านะครับสามบวกห้าได้เท่าไหร่ได้แปดนะครับผมนะ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับอ่ะได้แปดนะครับแปดบวกห้าเป็นเท่าไหร่นะครับเป็นสิบสามนะครับผมนะแปดบวกห้า เป็นสิบสาม ใส่สามลงไปนะครับ สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะครับอ่ะก็เหมือนเนี่ยศูนย์หนึ่งสองสามนะครับสาม สี่ห้าหกนะครับอ่ะ อันนี้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกศูนย์ไม่มีค่าเราไม่ต้องบวกนะครับเรามาบวกนี่เลยนะครับเอ้ยห้านะครับโทษทีนะครับห้าบวกศูนย์ไม่มีค่าเราไม่ต้องบวกเรามาบวกนี่เลยนะครับมาบวกสอง ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับแล้วก็มาบวกศูนย์เหมือนกันนะครับบวกศูนย์อย่างนี้ศูนย์ไม่มีค่าเราไม่ต้องบวกนะครับผลลัพธ์ที่ได้มาคือเจ็ดนะครับผมนะเจ็ดนะครับ แปดเก้าแล้วก็ศูนย์นะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะจับคู่ไว้ให้นะครับผมนะไม่แน่อาจจะ มาบนหรือมาล่างเราไม่รู้นะครับผมนะแต่สูตรนี้นะครับก็เดินดีตลอดนะครับที่ผมทำมานะครับนะ สูตรหลักร้อยนะครับ มันเดินดีมาตลอดหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยเดินดีมาตลอดนะครับนะครับห้าหนึ่งก็มานะครับ สี่หกห้าหนึ่งแล้วก็มาหนึ่งสี่แล้วก็มาหนึ่งเก้านะครับผมนะหนึ่งเก้าก็จับมาใช้เล่มใช้เล่มใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะจับไว้ให้นะครับเล่มใหม่นะครับ โดยตั้งไว้สามสี่ห้าหกนะครับ สามสี่ห้าหกก็คือ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ นะครับแล้วก็หก เอ็กซ์ นะครับอ่ะ โดยจะมีอะไรเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สามเจ็ดนะครับ สามแปด สามเก้าแล้วก็สามศูนย์นะครับ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์นะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ หกเจ็ด หกแปดหกเก้าแล้วก็หกศูนย์นะครับผมนะอ่ะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะ สูตรนี้ก็คือ ผมไม่ได้นะนะนะเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรเก่ามาเลยนะครับเนี่ยอย่างเช่นมันเป็นสูตรบนนะครับไม่แน่มันอาจจะขึ้นบนขึ้นล่างนะครับเนี่ยมันจะมาสี่หกห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็มาหนึ่งสี่ล่างแล้วก็มาหนึ่งเก้าล่างนะครับอ่ะ หนึ่งเก้าผมก็ ขยับเข้ามาตรงนี้นะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับหนึ่งเก้ามาล่าง แล้ว งวดเนี้ยจะมาบนหรือเปล่าหรือจะมาล่างนะครับอ่ะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อ่ะคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ เพราะว่าบางครั้งคลิปแต่ละคลิปที่ผมทำมานะครับ ผมทำไว้ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับ ถ้าใครชอบก็เอาไม่ชอบก็ดูผ่านๆไปบางครั้งผมอาจจะพูดบ่อยพูดเยอะนะครับพูดน่ารำคาญนะครับแต่เพื่อนสมาชิกก็ ทนเอานะครับผมอธิบายให้นะครับอธิบายในแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับถ้าผมไม่พูดผมทำเป๊ะๆๆเลยก็มันก็ดูแล้วมันไม่เหมือนนะครับผมนะไม่เหมือน กับการคำนวณนะครับ การจะทำคลิปมาแต่ละคลิปเราคำนวณมาแต่ละคลิปเราก็ต้องพูดนะครับอธิบายว่าตัวไหนบวกกันตัวไหนจะได้ผลลัพธ์มาตัวไหนนะครับอ่ะยังไงก็ผมฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับขอให้เฮงๆปังๆมีตังใช้กันทุกคนนะครับผมนะกับแนวทางนะครับงวดประจำวันที่นะครับสิบหกนะครับ สิบหกเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสามนะครับขอให้เฮงๆปังๆมีตังใช้ครับขอบคุณครับ